ขอแนะนำ Rot Humkro Marauder สองพันยี่สิบห้า ยานพาหนะทางทหารสุดแกร่งของไทย ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการในสนามรบสมัยใหม่ ด้วยความแข็งแกร่งสมรรถนะออฟโรดระดับสุดยอด และการปกป้องกำลังพลแบบเหนือชั้น รถหุ้มเกราะรุ่นนี้กำลังกลายเป็นที่จับตามองในวงการป้องกันประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรามาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกัน เริ่มจากภายนอกของรถ Rot Humkro Marauder มีดีไซน์ที่ทรงพลังและดุดันตัวถังออกแบบเป็นเหลี่ยมมุมพร้อมเกราะป้องกันระดับสูง ทำจากวัสดุผสมที่สามารถทนต่อกระสุนปืนและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดได้ หน้ากระจกรถเป็นกระจกกันกระสุนพร้อมเสริมเหล็กกันกระแทก ช่วงล่างติดตั้งยางขนาดใหญ่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ อาร์ ยี่สิบ แบบกันรั่วทำให้มีระยะยกสูงและสามารถวิ่งบนพื้นที่ขรุขระได้ดี บนหลังคาติดตั้งระบบอาวุธควบคุมระยะไกล ที่มักจะมาพร้อมปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร หรือเครื่องยิงลูกระเบิดหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ช่องเก็บของตัวล็อกเกราะและบานพับแบบทหารยืนยันถึงความปลอดภัยและความพร้อมในภารกิจทุกสถานการณ์ ต่อไปคือภายใน Rot Humkro Marauder มอบความสะดวกสบายเหนือความคาดหมายสำหรับยานเกราะทหาร ภายในสามารถบรรทุกได้สูงสุด สิบ คนรวมคนขับและผู้บังคับบัญชาโดยเบาะนั่งทุกที่นั่งติดตั้งบนฐานดูดซับแรงกระแทก ป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมหน้าจอดิจิทัลแบบแทคติคอล ระบบ จี พี เอส กล้องตรวจจับความร้อนและระบบสื่อสารที่รองรับมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ ระบบปรับอากาศและฉนวนกันเสียงได้รับการอัปเกรดเพื่อเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย มีกล้องวงจรปิดและระบบตรวจสอบภายในที่เพิ่มทัศนวิสัยโดยไม่ต้องเปิดประตูหรือหน้าต่าง ด้านสมรรถนะ Marauder คือขุมพลังที่แท้จริงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หก สูบให้กำลังมากกว่า สามร้อย แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและวิ่งออฟโรดได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง สามารถไต่ทางลาดชันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งบนทางลาดข้างได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และลุยน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร โดยไม่ต้องเตรียมการมีระยะทำการไกลถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตร ต่อถังน้ำมันหนึ่งถังระบบขับเคลื่อน หก ล้อช่วยกระจายแรงและเพิ่มความคล่องตัวบนทุกภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือเขตเมือง ด้านความปลอดภัย Marauder ออกแบบเพื่อปกป้องชีวิตลูกเรือเต็มรูปแบบ มีการป้องกันระดับ STANAG Level สาม จากกระสุน และสามารถทนแรงระเบิดจาก ที เอ็น ที ขนาด แปด กิโลกรัม ใต้ท้องรถได้ตัวรถมีโครงสร้างรูปตัว วี เพื่อกระจายแรงระเบิดไม่ให้เข้าสู่ห้องโดยสาร มีระบบดับเพลิงอัตโนมัติพื้นป้องกันแรงระเบิดและช่องทางหนีฉุกเฉินกรณีพลิกคว่ำ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องปล่อยควัน และระบบรบกวนคลื่นอิเล็กทรอนิกส์สำหรับป้องกันการซุ่มโจมตีได้ จุดเด่นที่ทำให้ Rot Humkro Marauder โดดเด่นคือความสามารถในการปรับแต่งใช้งาน สามารถดัดแปลงให้เป็นรถบัญชาการ รถพยาบาลหรือรถลาดตระเวนโดยไม่ต้องดัดแปลงโครงสร้างอีกจุดคือการติดตั้งระบบสื่อสารและตรวจการที่ผลิตในประเทศไทยเอง รองรับการใช้งานของกองทัพไทยและสุดท้ายคือระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ดูแลรักษาง่าย เหมาะสำหรับการซ่อมบำรุงในพื้นที่ปฏิบัติการ รถคันนี้สามารถขนส่งทางอากาศโดยเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ทำให้ตอบสนองภารกิจฉุกเฉินหรือส่งกำลังเสริมได้อย่างรวดเร็ว ราคาโดยประมาณ แม้ข้อมูลการจัดซื้ออย่างเป็นทางการจะเป็นความลับ แต่มีการคาดการณ์ว่า Rot Humkro Marauder มีราคาระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบ ล้านบาทต่อคันขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถเกราะจากประเทศตะวันตก แต่ให้การป้องกันและสมรรถนะที่ใกล้เคียงหรือเหนือกว่า และยังเหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยอีกด้วย สรุป Rot Humkro Marauder รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ยานพาหนะทหารธรรมดาแต่เป็น ป้อมปราการเคลื่อนที่ ที่ทันสมัยด้วยดีไซน์หุ้มเกราะแข็งแกร่งเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีภายในล้ำสมัยและการใช้งานที่ปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย ทำให้เหมาะกับทุกภารกิจไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนช่วยเหลือภัยพิบัติหรือภารกิจปราบปรามการก่อการร้าย การที่ไทยเลือกนำรถรุ่นนี้มาผลิตในประเทศเอง ยังแสดงถึงความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และแนวทางพึ่งพาตนเองอย่างมั่นคง Rot Humkro Marauder ไม่ใช่แค่รถเกราะแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความภาคภูมิใจและความพร้อมของกองทัพไทย